ภาคีเครือข่าย ได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การจัดการสุขภาพของชุมชน พื้นที่รับผิดชอบกับพื้นที่ใกล้เคียง
หมดทุกอย่างนะครับ ในเรื่องที่การเปิดในวันนี้ ผมก็ถือว่าโครงการอบรมในวันนี้เปิดแล้วครับนะครับ ณ ตอนนี้นะครับ ต่อไปเจิญท่าน อสม. นั่งเลยครับ ก่อนนะครับ นโยบายน่านหนึ่งเดียวเนี่ย บ่ใจ้ของผม ตี้คิดออกมาเนี่ย เป๋นของคนแต่ว่า ในจังหวัดน่าน มีผู้ช่วยกุ๊ก ผู้ช่วยกุ๊กหลักๆ ตี้ทำแต่ละตำบล คือนายก อบต. เนี่ย หรือว่าฮ้องกั๋นเล่นๆ ว่า ผอ.งบประมาณ ผู้อำนวยการงบประมาณโดยตำแหน่ง แต่เปิ้นหื้อเกียรติตั๋วคนตี้อาสาเป๋นตั๋วแทนของประชาชน เป๋นผู้ตี้อยากจะหันตี้เนี้ยมาขับเคลื่อน เป๋นตั๋วแทนของประชาชน เป๋นประชาชนตี้เฮาเป๋นเจ้าของจังหวัดน่านนะครับ จะมีหรือถ้าเฮาบ่สามัคคี
ค่ะ ค่ะ เพื่อเป็นการ ไทยสุขภาพดีทั่วกันเอ่ย อสม. ปรบมือ สูงมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะ